ค่ะ ชื่อแพรนวลค่ะ จาก เอ็ม ยู อาร์ ดี เอส ล่าสุดสอบติดคณะแพทย์รามาค่ะ Track M D
ชื่อนโมครับจากโรงเรียนสาธิตมสวปทุมวันครับขอสอบติดแพทย์จุฬารอบหนึ่ง
คือ BMAT อะค่ะ ตอนแพรเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่เกรด สิบเอ็ด ก็คือจะเป็นช่วงที่เก็บเนื้อหา เก็บมาเรื่อยๆ เก็บให้หมด <laughs> แล้วก็พอเกรด สิบสอง เนี่ย ในช่วงเวลาอันน้อยนิดก็คือเราจะเร่งทำข้อสอบอย่างเดียว แล้วก็จะดูพวกตั้งแต่เข้าไปในอินเทอร์เน็ตพวกเว็บ medify dot co dot uk แล้วก็มาเรียนกับ Ignite ด้วยถามเพิ่มเติมด้วย แต่ตัวเนื้อหาเนี่ยก็คือแพรเก็บ Ignite ตั้งแต่เกรด สิบเอ็ด แล้ว เพียงแค่ว่าพี่มิ้นเนี่ยก็จะกับพี่กั๊กแล้วก็พี่ๆทุกคนที่เนี่ยจะเหมือนกับเป็น nanny ที่คอยดูแลเรามาตลอดทาง จะทำยังไงให้เราแบบมีพัฒนาการต่อไป
ครับเอ่ออย่างจุฬาเนี่ย BMAT ไม่มี requirement นะครับ แต่ว่าเขาจะเรียงตามคะแนนอันดับ top หกสิบ นะครับ เพราะงั้นก็ BMAT ก็จะต้องใช้ค่อนข้างสูง ในเว็บ Cambridge นะครับ มันจะมี official guides ก็คือจะมีเนื้อหาของใน BMAT ทั้งหมดเลย ก็น้องๆก็สามารถเข้าไปอ่านในตรงนี้ได้นะครับ มันก็เป็นเนื้อหาครอบคลุม ก็ได้มีการเรียน BMAT คอร์สออนไลน์จาก Ignite นะครับ ถ้าหากเรารู้สึกว่าตรงนี้เขาอธิบายช้าไป เราก็สามารถเร่งความเร็วเพื่อที่จะประหยัดเวลาได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้ามีเรื่องไหนที่เราแบบมั่นใจอยู่แล้วก็สามารถข้ามตรงนี้ได้ ผมก็เลยมองว่าการเรียน Anywhere เนี่ยตอบโจทย์ที่ผมต้องการ
IELTS อะค่ะแพรสอบตั้งแต่เกรดสิบแล้วก็ตัวแพรเองเนี่ยตอนแรกไม่ได้อยู่อินเตอร์ด้วยมาจากโรงเรียนไทย โดยที่พอย้ายมามันมันเป็นช่วงที่เข้าอินเตอร์พอดีนะคะเกรดสิบตอนประมาณเดือนเมษาก็สอบแล้วก็ได้ เจ็ดจุดศูนย์ เลย แต่ว่าก็คือก่อนที่จะได้ เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยเราก็คือมาเรียนลงพื้นฐานกับ Ignite ก่อน คือความพิเศษของคอร์สเนี่ยอย่าง speaking คือหนูรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้แบบมีการพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนๆในห้องมากขึ้น และที่ชอบเลยก็คือเป็น part ของ writing เพราะว่าตัวพี่กั๊กเนี่ยออกแบบรูปแบบการสอนมาค่อนข้างที่จะเป็นแบบฟอร์มชัดเจนว่าถ้าเรายังไม่มีไอเดียการเขียนเนี่ยเราควรจะเขียนยังไงให้มันไปได้เร็วๆในห้องสอบ เพราะในห้องสอบเนี่ยเรา panic อยู่แล้วแพรรู้สึกว่าพอแบบได้รูปแบบของพี่กั๊กมาแล้วเนี่ยมันทำให้แพรแบบ develop ไอเดียไปได้ค่อนข้างเร็วใช่
เอ่อจริงๆแล้วผมมองว่าพื้นฐานจากโรงเรียนก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับผมมีพื้นฐานด้านการอ่านกับด้านการฟังอยู่แล้วทำให้สอง part นี้ผมก็ได้เก้าเต็มนะครับแต่ทีนี้ part ผมจะไปอ่อนตรง part writing กับ part speaking ครับผมได้เรียนที่ Ignite เป็นแบบ one on one นะครับก็คือตัวต่อตัวกับครูทาง Ignite ส่วนตัวผมคือผมมองว่าผมได้ reading กับ listening แบบโอเคถึงระดับที่โอเคแล้ว ก็เลยอยากเฉพาะเจาะจงแค่แค่ part writing กับ speaking ก็เลยเลือกที่จะเรียน one on one เพื่อที่จะให้ครูเขาช่วยแค่ช่วยเหลือแค่ตรงนี้ครับ
ก็ตัวพอร์ตรามานะคะ ถ้าให้พูดเลยจริงๆมันก็คือการบอกความเป็นตัวเอง การเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราทำไปในแต่ละอย่างเนี่ยเราผิดพลาดอะไร แล้วเราต้องการที่จะแก้ไขมันยังไง ตอนนี้เราเรียนรู้วิธีการคบกับ weakness weakness ตรงนั้นของเรายังไง คือบางทีการทำงานเนี่ยมันคือการได้มองเห็นว่าเรายังขาดอะไร แล้วพอเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเขียนลงในใบว่าเฮ้ยครั้งนี้เราได้อะไรบ้าง
ผมทำทั้งหมด สี่ ด้านนะครับ ประเภทที่ หนึ่ง ก็อย่างเช่นที่ผมได้ทำวิจัยนะครับ ก็ได้มีการตรวจสอบว่าถั่วเมล็ดพันธุ์นี้ได้รับการตัดต่อพันธุกรรมหรือเปล่านะครับ โดยติดต่อไปทางคณะประมงของเกษตรศาสตร์นะครับ เพื่อที่จะใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ของเขานะครับสองก็คือด้านวิชาการเนี่ยผมก็ได้เป็นประธาน คลับ Medical Research Students Association ของโรงเรียนนะครับ ซึ่งเป็นก็เป็นช่วยเหลือเพื่อนๆที่อยู่ที่อยากเข้าหมอด้วยกันในรอบที่หนึ่งนี้นะครับ ส่วนประเภทที่สามเนี่ยด้านจิตอาสานะครับผมก็ได้ไปจิตอาสาหลายที่มากเลยนะครับ แต่ที่ประทับใจที่สุดก็คือได้ขึ้นไปช่วยเหลือครับนักเรียนบนดอยที่เชียงใหม่ครับทำให้ผมมองเห็นถึงความไม่เท่าเทียมกันในในระบบการศึกษาไทย ส่วนสุดท้ายนะครับผมก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมาย อย่างเช่นการเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะครับหรือว่าเป็นนักร้องนำใน band contest ครับ
ก็อย่างแรกเลยอะแพรก็ดูข่าวเยอะๆ แล้วก็แบบเหมือนคอยคุยเรื่องข่าว keeping เอ่อ update news กับเพื่อน แล้วเราก็แลกเปลี่ยนความเห็นกัน อันนี้จะสำคัญมากเวลาเราแลกเปลี่ยนความเห็นกัน แล้วก็ respect เอ่อ opinion ของเพื่อน เพราะว่าเพื่อนเนี่ยจะกล้าให้ความเห็นเรา แล้วเราก็จะพยายามแบบว่าแลกเปลี่ยนมุมมองกัน มันจะค่อนข้างดีเวลาเข้าไปในห้องสัมภาษณ์ อย่างที่สองก็คือแพรมา mock interview ที่ Ignite ด้วย เหมือนจริงมาก คือพี่มิ้นค่อนข้างกดดัน <laughs> แล้วก็พวกคำถามอะไรเงี้ย บางอย่างมันก็คล้ายๆกับที่เราไปเจอใน mock interview จริง เรื่องของ role model แล้วก็การที่เรามาเนี่ยมันทำให้เหมือนเรารู้ว่าเรายังพลาดอะไรไป อย่างตอนนั้นเนี่ยแพรมั่นใจมากพูด interview แบบตึ๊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 บแต่พี่ก็บอกว่าเอ้ยอยากได้ความอ่อนน้อม เราลืมความอ่อนน้อมไป ซึ่งจริงๆแล้วก็มาค้นพบทีหลังว่าเฮ้ยมันสำคัญ คือเราฉะฉานได้แต่เราต้องอ่อนน้อมกับอาจารย์ด้วย
คำถามเนี่ยเราไม่สามารถเก็งได้เป๊ะๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่างในช่วงนี้ก็คือหาข่าวดังๆในช่วงช่วงนั้นนะครับ อย่างตอนนี้คือเป็นเรื่องพวกโควิดวัคซีนใช่ไหมครับ ก็มีที่ตอนที่ผมไป interview ก็มีคำถามเกี่ยวกับโควิดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยครับ interview ผมเตรียมตัวโดยการส่วนใหญ่หลักเลยก็คืออ่านหนังสือนะครับมันมีหนังสือเล่มสีเขียว Get into Medical School Interview อะไรนั่นนะครับ
มันเหมือนเป็นศูนย์กลางของเพื่อนๆทุกคนที่เรารู้จักกันไม่ใช่แค่ในโรงเรียนเราทำให้เราเวลาเราทำ BMAT เนี่ยเราก็จะมาเจอเพื่อนเจออะไร มีครูเดินไปเดินมามีคำถามก็ถามเป็นเหมือน another family ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถึงเราจะสอบติดแล้วตอนนี้ทุกคนก็ยังคุยกันอยู่เลย ก็เลยแบบเหมือนเราได้อีก family หนึ่งขึ้นมา
ขอบคุณ Ignite มากนะครับ จากประสบการณ์ สาม ปีทั้งหมดนะครับ ที่พี่ทาง Ignite เนี่ยคือดูแลดีมากนะครับ ขอช่วยเหลือในด้านต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเวลาหรือนอกเวลา พี่ๆทุกคนดูแลกันเหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับ ข้อดีของ Ignite อีกอย่างหนึ่งก็คือผม ถึงแม้ผมจะเรียนส่วนใหญ่เป็นคอร์ส Anywhere นะครับ ผมก็ยังได้เข้ามาร่วมกิจกรรมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับกับทาง Ignite ไม่ว่าจะเป็นการ mock BMAT ทำให้ผมรู้ว่าควรจะไปฝึก part ไหนเพิ่มนะครับ เป็นการ boost up BMAT นะครับ ก็คือเป็นการติวข้อสอบตอนก่อนสอบนะครับแล้วก็มีการ workshop Portfolio ทำให้ผมมองเห็นว่าเราขาดส่วนไหนของ Portfolio ไปบ้างนะครับทำให้ผมไปเพิ่มด้านด้านนั้นนะครับ แล้วก็ยังมีการ mock interview นะครับ ซึ่งก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเหมือนกัน แล้วก็ผมมองว่า mock interview นี่คือสำคัญมาก เพราะว่าการสัมภาษณ์ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการเข้าเรียนแพทย์นะครับ